ขอไปด้วยวันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะฮะ วันนี้ หลายคนอาจจะยังไม่รู้เรื่องแต่ว่าแม่บางท่านรู้เรื่องแล้วก็เหลือเล่าให้ฟังกันเพราะว่าวันนี้ไอ้จ้อน EP 2มาด้วย เพราะว่าอะไรเพราะว่าป่วยไงก็เลยไม่อยากร้องเพลงเร็ว ขอบคุณครับ อะไรนะ มีเนื้อคู่แล้วใช่ไหมไหนไหนไหน ไหนไหน ไม่ได้ใส่ตุ้มหูอ่ะ ห้อยเหมือนกันนะโอเคห้อยเหมือนกันตุ้มหูใช่ไหมที่ห้อยโอเค โอเค อะไรนะอย่าพูดอย่างนั้น อ๋อเอาตังค์ถูกหวยซื้อทองหมดแล้วเหรอครับ ดีมากเลยครับ แบ่งไม่แบ่งตั้ง10,000เนี่ย ได้ ขอบคุณครับแม่ ประเดิมเลย ครับขอบคุณครับ นะฮะ มาเดี๋ยวจะเท้าความแล้ว เดี๋ยวจ้อนลืมเนื้อเรื่อง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับมา
เอาไปไหมเนี่ย เอาไปกินครับป่ะ
ผมมีตังค์เข้าท่านเดียวโอเคมา
เนี่ยเดี๋ยวเข้ากันไปนี่เลยป้าติ้งอ่ะตามกันไปนี่เลย
เดี๋ยวสองท่านแล้วกันสองสามท่านกัน
เล็กฝากไปด้วยได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวจะยาวเดี๋ยวจะยาว
ไปด้วยกัน
ขอบคุณครับเดี๋ยวจะยาวเดี๋ยวจะยาว
ไปเสียที่แล้วนะไปแล้วหมดที่นะที่โดนยึดเลยนะด้วย
เดี๋ยวมันจะไม่สนุก นะครับ
จริง
เท้าความก่อน ครั้งก่อน
เรื่องจริงเลยล่ะ
ไอ้จ้อนเนี่ย
เพราะคนอยากเข้าเยอะใช่ไหม
มันทำงานใช่ไหมอกหักรักคุดว่าไปตอนสุดท้ายก็คือทำงานเป็นแรงใจหน้าจอหาแรงใจหน้าจออยู่ ยังคงทำงานต่อไป จนคิดถึงไงก็คืออำนาจแห่งความคิดถึงเพลงเมื่อกี้ ยังคงอยู่คนเดียวยังไม่ได้กลับบ้านกลับช่องกลับไปไหนนะฮะ ทีนี้เสร็จปุ๊บก็วันนั้น นึกคืนใจอยากจะแต่งเพลง ไปบอกสาวที่เรากำลังรักอยู่ไง จะแต่งเพลง จะฝากเสียงเพลงผ่านพระจันทร์ไปแต่เผอิญแหงนมองท้องฟ้าเห็นเฮ้ยดวงจันทร์ไม่มี มาแล้วเว้ย สวัสดีชั้นบนด้วยนะจ๊ะ เหมือนดวงดาวสกาวสวยเด่น ลมเอ้ยลมเย็นแผ่วมาไม้ป่าสวาย นกเขาเคียงคู่ ใครโคบินอยู่รำ สวรรค์โสภณมั่งมา ไม่ไกลจากความงาม คืนหนึ่ง ห่วงบางตระการย้อน คิดถึงจริงๆแอบอิงลงตาคน งามคำรักรักพี่ ไม่มีไกล จากความจำฉันไหน ยายเธอไม่จำ ลืมคำที่บอกรักกัน รักเอ่ยรักไกล จากไปไกลสุดสายตา มันทรมานดวงใจจนเหลือรำพัน อยู่ไหน ยายเธอลืมจาง ลืมคืนที่เราพบกัน ลืมวันที่ฉัน สุขใจ เดือนดับ ลับลงฉันคงคอยเธอ คอยหา เพียงเธอ อยากเจอลมเธอดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม้เก็บเด็กใจ ฉันรักเธอกว่าใคร ต้องตายถ้าไม่มีเธอ เดือนดับ ลับลงฉันคงคอยเธอ คอยหาเพียงเธอ อยากเจอลมเธอดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม้เก็บเด็กใจ ฉันรั เพราะเธอก็ใคร ต้องตายถ้าไม่มีเธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เออ